พาไปมูวัดแชกงหมิว วัดที่คนไทยไปเยอะ แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าวัดนี้อายุกว่า สามร้อย ปี จากคลิปก่อนที่เราพาไปวัดหวังต้าเซียน ขอพรเรื่องความรักกันแล้วเราจะลง
เรา
metro หน้าวัด เปลี่ยนสายที่ไดมอนด์ฮิลสายสีน้ำตาลแล้วลงสถานีแชกง
ไป แล้ว
Temple อันนี้ขออนุญาตป้ายยานะครับ Samsonite Ledger อันนี้ทรงดีน้ำหนักเบา
เรา
เหมาะกับการ backpack เที่ยวสุดๆ และแล้วเราก็มาถึงวัดแชกงหรือวัดกังหันลม ที่นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องภาษาเลยครับ เขาพูดไทยได้ เพราะคนไทยมาเยอะ ส่วนเรื่องธูปเทียนใครอยากได้ถูกกว่าแนะนำซื้อข้างวัดหรือหน้าวัดกันนะครับทุกคน แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็แนะนำว่าให้คิดว่าทำบุญให้วัด หลังจากเขียนชื่อและขอพรที่เราอยากได้แล้วก็มาให้เขาจุดธูปที่นี่เขามีบริการจุดธูปให้เราด้วยแล้วใครบนแล้วสำเร็จนะต้องมาจุดธูปมังกรบอกเลยว่าโคตรใหญ่จากตำนานนะครับท่านนี้คือท่านแชกงนักรบผู้ปกป้องราชวงศ์ซ่งองค์สุดท้ายเมื่อชาวบ้านมีเรื่องทุกข์ร้อนเข้ามา
เสร็จ แล้ว บอก แล้ว เป็น เมื่อ
ก็จะมาหมุนกังหันสามรอบตามเข็มนาฬิกาตีกลองสามทีบอกให้ท่านรู้แล้วแนะนำเลยนะครับให้สบตาท่าน
แล้ว แล้ว
บอกชื่อนามสกุลและที่อยู่อย่างตั้งใจ กลับไปสมหวังแน่นอนที่นี่จะในเรื่องของการเสริมดวงปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ที่
และเพิ่มพูนโชคลาภก่อนออกจากวัดอย่าลืมเติมเงินเข้ากระเป๋าเดินมาข้างๆมีศาลเล็กๆอยู่
เดิน
อันนี้เราตามคนพื้นที่เขามาเขาจะเอากระเป๋าสตางค์ส่วนตัวมาตั้ง
เขา
ขอพรเสร็จแล้วก็อย่าลืมลูบไล้กระถางธูปเติมเงินเข้ากระเป๋าแบบนี้เลยทุกคน ปิดท้ายขอพรเจ้าแม่กวนอิมเรื่องสุขภาพ และตอนหน้าเราจะพาไปยืมเงินเจ้าแม่กวนอิมเติมพลังด้วยเกี๊ยวร้อนๆอร่อยแบบ
เติม
local สำคัญราคาไม่แรง
ที่
ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคน